นี่ตอนนี้เรามาอยู่ย่านบางรักนะครับ นั่นไปรษณีย์กลาง บางรักตอนนี้เราอยู่ตรง มาดี้ The Circle of Friends นะครับ ที่มาเพราะว่าวันนี้ที่เนี่ยมีงานแสดงของน้องทราย อ่าซึ่งเป็นงานทัวร์อาร์ตซึ่งเราจะไปดูข้างบนเดี๋ยววันนี้นัดน้องทรายไว้ด้วยแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า คือถ้ามาเนี่ยที่เนี่ยอาจจะไปจอดรถใน ไปรษณีย์กลางก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปดูงานกัน ข้างล่างเขาเป็น กาแฟนะ แต่เราเข้ามาดูเดี๋ยวเราไปดูงานทรายก่อน ข้างบนนะครับบรรยากาศเป็นแบบนี้ โอ้ พื้นที่ร้านน่ารักมาก ดูดิ การที่ร้านกาแฟแล้วก็ งานศิลปะมันอยู่ด้วยกันเนี่ย มัน เข้ากันดีนะ นี่เราจะเริ่มเห็นงานแล้วนะครับ งานของน้องทราย ข้างบนมีชิ้นหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีดีดีกว่า ทัวร์ขึ้นมาดูก่อน วันนี้เจ้าตัวยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวให้ดู detail ด้านใน อย่าไปแตะต้องงานศิลปะนะเพราะมันจะเกิดความเสียหายถ้าเราจะเห็นแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนอ่า การไม่ใช่การแตะการแบบการประสานกัน กับการที่แบบแยกกันระหว่างสีกับเชื้อวัตถุที่แบบเนื้อสีที่เป็นน้ำมันกับ กับน้ำกับอะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ยที่มันแบบ เกิดสเปซแบบนี้นะฮะ ชิ้นนี้ อืมชิ้นนี้ โฟลบนแผ่นไม้เลยนะ สวัสดีค่ะ ชื่อ ชื่องาน Earth is Calling นะครับ ชิ้นนี้เมื่อกี้ชื่อ Say Yes to the Nature นี่ภาษาสำเนียงส้นตีนมาก โอ้สามชิ้นนี้น่ารักจัง ดูเป็นคลื่นเลย ชื่อ The Flow of Green Mind คอนเซปต์หรือว่าแนวแนวแนวคิดของงานพวกเนี้ยต้องคุยกับ ศิลปินเนาะว่าเขาคิดอะไรกับงาน แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นก็ได้นะ คือคนที่ดูงานอะถ้าเป็นสไตล์ที่เป็นงาน abstract เนี่ย รู้สึกยังไงกับงาน เห็นยังไงกับงาน แตะยังไงกับแบบคือ คือตัวเรารู้สึกไงก็ก็ตามนั้นเลย ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องไปคิดว่าถูกผิดอะไรนะ อย่างเนี้ยผมรู้สึกได้ถึงแบบ ตอนจังหวะแรกรู้สึกถึง ความเป็นคลื่นความเป็นอะไรทางนี้จังหวะนี้มันก็อารมณ์ก็กลายเป็นแบบมันคล้ายภูเขาที่ มีที่มีหิมะเกาะข้างบนอ่ะ อันนี้แล้วแต่คนเลย แล้วแต่ความรู้สึกเลย Where flower bloom งานนี้เป็นสองชิ้นติดนะ อ๋อลืมบอกเลย ชื่องานในครั้งนี้คือ What Would You Say นะครับ <laughs> นี่เหมือนแบบให้ให้ผู้มาชมก็ได้เขียน หรือเพื่อนที่มาในงานเปิดอ๋องานเปิดแสดงไปแล้วนะครับ น่ารักดี อ่าตัวนี้ก็เป็นชิ้นงานหนึ่งนะ นี่ flow บนไม้เลย โอ้ Green Victory Number One นะครับ ให้ดูงานเต็มๆสักนิด อืม อันนี้มุมตัดมองเป็นเหมือนแบบ หน้าปักหน้าตักไม้อะฮะต้นไม้ใหญ่ด้านบนอะเราเห็นมันหน้าตักมันลักษณะเนี้ย สองสี่ศูนย์ ไม่รู้ไม่เข้าใจความหมายต้องคุย ทุกๆงานที่บอก น้องทรายก็จะเขียนว่า would say มันแบบงานชิ้นนี้ชื่อหรือต้นไม้บอกว่า ต้นไม้บอกว่านะอืมชิ้นนี้ก็ ชอบจังหวะโฟล์นี้จังเลยอะโฟล์แบบ ฟูเลย อืมจังหวะนี้ก็สวย จังหวะแตกของ เกิดร่องของสีอะฮะ ดีนะ ตอนนี้นะคือยังไม่มี ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาก็คือแบบเรายังชมงานแล้วยังพูดจาได้แล้วพูดคุยได้ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือเปล่าเดี๋ยวให้เพิ่มเสียงเอา โอ้ จังหวะตรงนี้มันเป็นเหมือนสมองเลยคือแบบนี้มัน control control ยากมากนะ control ยากมากที่จะให้เกิด shape อะไรต่างๆอ่ะ การ flow art มันคือการไหล pouring pouring art flow อะไรเนี่ยอันนี้นี่คือแล้วแต่ว่าเทคนิคของแต่ละคนใช้ยังไงเนี่ย มัน control ยากมากกว่าจะให้ได้ความรู้สึกอะแต่ว่าคือมันก็คือธรรมชาติของคนนะ ธรรมชาติของว่า เขาเรียกว่า วัสดุอะไรแล้วแต่มันอยู่ที่การ control ชอบจังเลย งานชื่อ Silent โอ้สีนี้สวยสีนี้สวย คือจริงๆเราเห็นธีมที่ทั้งหมดที่ผ่านมาเนาะจะจะจะติดโทนสีเขียวน้ำตาลซะเยอะ ตัวนี้จะออกแบบสีแดงเลย ในในในเนื้อสีงานของของทรายก็จะมีแบบ มีความเป็น metallic อยู่ด้วย ชิ้นนี้ เอ๊ะชิ้นนี้ชิ้นนี้ไม่ไม่เห็นชื่องาน มีชิ้นนี้แยกออกมา ชิ้นนี้ก็สวย More than you can say โอ้แม่ More than you can see นะครับ ช่วย แล้วก็เดี๋ยวให้ดูชิ้นนี้ ไม่มีชื่องานนะ ก็ชิ้นด้านล่างนะ เป็นเฟรมไม้กลม ชื่อ The Trip นะครับ นะฮะให้ดูบรรยากาศทั้งหมดของงานเนาะ อารมณ์แบบนี้นี่ที่เขายังไม่เปิดไฟจริงๆมันต้องมีแบบ ยิงไฟลงมาอีกนะครับ เดี๋ยวท่านได้มีโอกาสเราจะคุยกับ อ่าน้องน้องสายเจ้าของผลงานงานแสดงโอ้ขอโทษขอโทษ มันจะมีเซตนี้อยู่ตรงกลาง <laughs> มีก้อนไม้รูปหัวใจเลย Passionate Heart แล้วก็มีชิ้นนี้ต่อมานะครับ อันนี้ชื่อ Unicorn จินตนาการเอาเองเลยเนาะ และชิ้นนั้นคือ Hidden Wind Hidden Wind นี่จะวางจากนี่เลย อืม เดี๋ยวเขียนให้กำลังใจน้องด้วยดีกว่า